ตำสายบัว
จารณาซ่อม
แซ่บแซ่บ
เออ แต่สมุนไพรจังหนึ่งอยู่ได้เลย
บ่มีหยังมีแต่ผักสายบัว
ครับครับครับ
ครับเยอะ
อ้าว มาเด้อมาเด้อ
เรื่องตำเรื่องตำเดี๋ยวใจจะอร่อย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเออเออฮะอ่ะ
แซ่บ
พ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้จะกินตำถาดถาดใหญ่ปุ๊บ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 ใหญ่เลยค่ะตำเขาเรียกว่าตำผักสายบัวเนาะเดี๋ยวสิกินให้เบิ้งเด้อค่ะ กินนะคะ อันนี้นะคะ ครับครับเขาเรียกว่า เครื่องปรุงมีอะไรบ้างแล้วเหรอ
เครื่องปรุงมีสายบัวมีมะเขือมีผักสมุนไพรแหละกินมีประโยชน์
อืม อืม
อร่อยไหม ผัดเอง
อืม อืมอืมอืม
จับไป
ซื้อเขาในวัดไปหลายด้วยเนี่ย
โอ้แซ่บจัง
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยจับเลย แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมอืมอืม
แซ่บอีหลีเด้อนี่
กินกับข้าวปุ้นน้ำ
บ่ได้บ่เล่นเด้อนี่ จริงๆมันต้องมี
บ่อ้วน
จริงๆมันต้องมีข้าวปุ้นกับไข่
อืม อืม
ไข่ต้มเนาะเฮาเนาะ
อืมอืมอืม
มีผักหนึ่งผักหยังมันบ่มีเลยหายาก ไปกินแค่นี้ก็ได้สมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอาอยู่อืม อืม อืมครับครับครับ
ครับเยอะ
อ่า อืมครับครับครับ ครับ มันมีไส้กรอกนะเดี๋ยวก็มี สายบัว
โอ้แซ่บ
อืม
ตับซ่า
รสชาติเนี่ยเป็นซีฟู้ด ซีฟู้ดเครื่องปรุงตำเองเนาะ
อืม
ทำเอง น้องสาวทำเครื่องปรุงซีฟู้ดอร่อยมาก
เราไปกิน ตำหอยตำอะไรก็รสนี้แหละ
อืมอืม
ที่เราไปชอบร้านเขารสนี้เลย
ใช่ รสนี้เลยใช่ไหม
ตำหอยแครงตำอะไรว่าคนกินแซ่บ
อืม
ตาม
แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
เรื่องตำเรื่องตำเดี๋ยวใจจะอร่อย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเออเออฮะอ่ะอืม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 
แซ่บ อื
อืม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 
ม
อืม จับผักอืม
ใส่หอยแครงลวกลงไปแล้วโอ้ย
อืม อันนี้ คือว่าคงปรุงประมาณหนึ่ง ถ้า
เครื่องไม่ค่อยมี
ใส่ซีฟู้ดไปจริงๆเนี่ย
อ่า
เยอะอร่อยอันนี้ก็อร่อยแล้ว
มันต้องใส่มันต้องใส่พวก
อืมอืม
ปลาหมึกอย่างนี้นะกุ้งตึ้งสดอย่างเงี้ยเข้ากันเลย
อืม อืม หัวหยองเด้อนางเหรอเด้อเด้อนางเหรออืมอืมอืม
แซ่บอีก
พี่น้องมากินเด้อค่ะมากินเด้อ เขาเรียกว่าตำอะไรนะหล่อน
ตำผักตำสายบัวไม่มี
ตำสายบัว ตำสายบัวพะนะ พิจารณาซ่อม
แซ่บแซ่บ
เออ กับสมุนไพรจังหนึ่งอยู่ด้วย
แต่ผักสายบัว